ครับวันนี้ก็อยู่กับสจรีวิวนะครับ วันนี้จะมา test ดับเบิลยู อี ยี่สิบห้า หรือ Baby Colt ก่อนจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้ลูกค้าจัดพร้อมแก๊สหนึ่งกระป๋องนะครับ เป็น ตาเดอร์กระป๋องน้ำเงินนี้นะครับหนึ่งกระป๋อง โอเคเรามาดูกัน เป็นมือสองเก่าเก็บนะครับ ก็อาจจะมีรอยเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยจริงๆเลย เพราะมันเก่าเก็บแทบไม่ได้ยิงเลยนะครับ อันนี้ก็ลงซิลิโคนให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะดัดแต่งด้วยสำลีเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวนี้เวลายิงมันไม่ค้างสไลด์ แล้วก็ถ้าไม่มีลูกก็จะลั่นไม่ได้นะครับ หรือไม่มีแมกกาซีนลั่นไม่ได้นะครับ ลั่นเล่นไม่ได้นะครับ ตัวกระสุนแมกกาซีนก็จัดได้เจ็ดนัดด้วยกันนะครับ ก็มีรอยบ้างนะครับ แต่ไม่มีรั่วซึมนะครับแค่สองจุดสองห้าลูกเขานะครับอ่ะฟังนี่เติมแก๊สไปแล้วนะครับ แล้วก็มี part ตัวนี้ผมไม่แน่ใจมันคืออะไร <laughs> ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็มาดูตัวเปิดโบเขานะครับ ไออืมเปิดโอเพนโบนะครับ นี่อีกเงินสวยงามนะครับ ก็ถ้าจะค้างก็ได้ ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นทั้งตัวค้างสำหรับค้างอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นทั้งตัว safe นะครับ ก็จะเวลากดจะยิงไม่ได้นะครับเลื่อนกลับก็ยิงได้ แต่ว่าต้องมีแมกกาซีนนั่นเอง ค้างโบเพื่อดู ค้างคันค้างอ่ะอ่ะเพื่อดูเพื่อเท่นะครับ อืม โอเค เราลองมาใส่แมกกาซีนแล้วก็ลั่นกันเลย คอนเซ็ปต์ช่องเราก็คือจับแมกกาซีนนี้ก็ลั่น นี่ <laughs> โอเค แต่มันเล็กไปหน่อยนะครับ นี่เราจะลองกับป้าย Oppo ตัวนี้ดูนะครับ เจ็ดนัดลูกหมดแต่ไม่ค้างเนาะจะยิงได้ปกติหนึ่งแม็กก็ยิงได้เราสองถึงสามรอบเลยนะครับ ถ้าในหน้าร้อนนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวระบบว่านี่นะครับ เดี๋ยวเทสระบบให้ดูว่า ถ้าไม่มีลูกเขาก็ลั่นไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต้องมีลูกเท่านั้นนะครับถึงจะลั่นโบได้ ลั่นปืนได้อ่านะครับ ก็ประมาณนี้ เล็กกระทัดรัดก็เนี่ยยังมีแก๊สเหลืออยู่นะครับ ก็ปล่อยออกก็ได้หรือจะเก็บไว้สักแป๊บหนึ่งได้สักวันหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ควรเกินนานมากก็วิเคราะห์ดูอีกทีนะครับ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวรอแพ็คจัดส่ง นะครับหนึ่งปืนหนึ่ง magazine หนึ่งกระป๋องแก๊ส นะครับ ชุดนี้ไปเลย ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วไปก่อนแล้ว ถูกใจกดไลค์กดแชร์ กด subscribe add ไลน์มาก็ได้นะครับเผื่อสนใจกระบอกอื่นเพราะเรายังมีอีก นี่ และอื่นๆในกล่องดำของเรานะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ